มะพร้าวสับที่หน่อยแช่เอาไว้ได้สองคืนแล้วเนี่ยหน่อยก็จะมาตักออก แล้วก็เอามาตากแดด เราใช้ตะกร้าที่มีรูแบบนี้เนาะ แล้วก็ผึ่งตากแดด ให้แห้งแล้วเราก็นำมาผสมดินปลูกได้เลย อันนี้ก็จบขั้นตอนของการ แช่มะพร้าวของหน่อยสองน้ำนะ บางคนก็มีเวลาก็ทำสามน้ำได้ก็จะยิ่งดีเลย แต่อันนี้หน่อยเนี่ยคิดว่าสองน้ำก็ โอเคละ แล้วก็ใส่ตะกร้ามีรูไว้อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็ผึ่งแดดไว้ ทำทีนึงก็ทำให้ใช้ไปได้ เยอะพอสมควรเลย เราจะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆเนาะ อันนี้ก็เป็นอีก วิธีการสำหรับการปลูกต้นไม้ที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ เราก็ต้องดูแลใส่ใจ เช่นแกบหรือว่ามะพร้าวสับก็ต้องเอามาเป็น เอามาจัดการแช่ แกบก็เอามาทำแกบเก่า